ใครติดหูฟังแบบเมย์บ้างคะเวลาออกกำลังกายไปข้างนอกจะคุยโทรศัพท์
วันนี้เนี่ยเมย์ได้หูฟังตัวใหม่มาเป็นหูฟังบลูทูธแล้วก็เหมาะสำหรับคนหูเล็กอย่างเมย์มากเลยค่ะ นี่เลย Vivian Sport X นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหูฟังบลูทูธที่รองรับบลูทูธ 5.0 แล้วด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเปิดใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ เปิดมาเป็นแบบนี้ จะได้ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยหูฟังอะเปิดอยู่ใช่ไหมเราก็ทำการเปิดบลูทูธของเราค่ะ นี่จะขึ้นว่า Vivian Sport X ตอนนี้ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อง่ายมาก ใส่เสร็จเรียบร้อย หูฟังบลูทูธจาก Vivian Sport X ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อต่อบลูทูธก็ง่ายก็ไว ไม่ต้องใช้เล่นสเก็ตนะคะ จะใส่ออกกำลังกายก็ฟังเพลงไม่หลุดหูแน่นอนไปแล้วนะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อผ่านทาง Wook Thailand ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์แปะรายละเอียดให้นะ